สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะฮะประจำวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับคุณลูกค้าคลิปแรกก็เป็น Toyota Vios นะครับแล้วก็เมื่อวานนะฮะเมื่อวานผมลง Honda ซี อาร์ วี นะครับสนใจยังไงก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับหรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมคลิปก็สามารถเข้ามาที่ช่องเอ่อ YouTube ของโบซื้อขายรถยนต์มือสองก็ไล่ชมที่คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมขณะที่มีการจัดจำหน่ายออกไปแล้วหรือว่าขายออกไปแล้วผมจะมีการวงเล็บหน้าชื่อเรื่องว่าขายแล้วนะฮะโอเคครับลูกค้าครับวันนี้ตอนนี้นะฮะ ช่วงเวลาบ่ายๆนะครับผมขออนุญาตเอาใจ ลูกค้าสายกระบะนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าถูกเรียกร้องเข้ามานะฮะผมก็ไปจัดสรรหามาได้นะฮะ เมื่อเช้านี้ก็มีลูกค้าเก่านะครับจากจังหวัด ขอนแก่นนะฮะ ขอนแก่นช่วงแถวเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมนะฮะ ท่านได้ โทรเข้ามาสอบถามนะฮะว่ามีกระบะไหมก็เลยพอดีเลยนะฮะวันนี้ผมก็ จัดมาให้แล้วนะฮะหนึ่งคันนะฮะเป็น isuzu d-max นะฮะตัวนี้เป็น isuzu d-max ปี สองพันสิบสาม นะครับคุณลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับและที่สำคัญนะครับคุณลูกค้ารถคันนี้เหมือนซื้อป้ายแดงเลยนะฮะเพราะว่าเครื่องเขาแน่นมากดีมากนะครับห้องเครื่องสวยๆเนียนๆเลยนะฮะเครื่องนี่ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับช่วงล่างแน่นๆหนึบๆเลยนะฮะตัวนี้เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นเจ้าของเดียวเลยนะครับมาชมกันเลยนะครับคุณลูกค้า เริ่มต้นจากด้านหน้าหล่อๆเลยนะฮะ สวยๆนะครับรถยนต์ปี สองพันสิบสาม นะครับคุณลูกค้ามือเดียวป้ายแดง isuzu d-max ครับสีสันสวยงามนะครับผมสีสันสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสีเดิมบางทั้งคันเลยนะครับรถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำมาก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เลยนะฮะสีสันสวยงามเลยนะครับสีดำด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะน่าใช้มากๆเลยนะครับมากันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการรถกระบะนะครับเอาไว้ขนเงินขนทองนะครับคุณลูกค้านะฮะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนี่เลยครับผม สภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องนำไปซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับดอกยางเต็มๆนะครับคุณลูกค้า ดอกยางเต็มๆยางเหลือๆนะครับใช้งานกันอีกยาวๆนะครับนี่เลยครับส่วนร่องรอยนะครับคุณลูกค้าร่องรอยขูดขีดเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะมีอยู่แล้วนะครับเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับผมนะฮะ แต่โดยรวมเนี่ยผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าสีนี้เป็นสีเดิมนะฮะสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะสวยมากนะฮะสภาพสวยมากๆเลยนะฮะผมขออนุญาตเปิดท้ายให้ชม ครับ นี่เลยครับคุณลูกค้ามาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะครับนี่เลยนะครับผม รถเดิมๆนะคุณลูกค้าน็อตไม่มีขยับนะครับ รับรองรับประกันได้เลยนะครับรถไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ ถ้าซื้อไปแล้วคุณลูกค้าสามารถตรวจสอบว่ารถคันนี้มีการพลิกคว่ำมาเคยจมน้ำมานะครับผมมีการตัดต่อนะครับคุณลูกค้าสามารถนำมาคืนผมได้นะฮะผมซื้อคืนในราคาเต็มด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้ามั่นอกมั่นใจได้เลยนะครับว่า คันนี้คุณลูกค้าจะได้เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงนะครับผมสภาพดีมากๆเลยอ่ะชมช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ นี่เลยครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับคุณลูกค้ามียางไหลให้พร้อมนะครับ นี่เลยนะครับ สวยมากนะครับผม แคสซีสวยนะครับ นี่เลยครับผมมาชมฝั่งซ้ายกันบ้างครับ ตัวถังแคสทรงแคสซีนี่โอ้โหสวยมากนะครับคุณลูกค้านะฮะดูซุ้มล้อกันบ้างนะครับ แคสซีสวยๆเลยนะครับผมนี่เลยครับ ผมล้างอาชีพ อ่าเสร็จ เรียบร้อยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับล้างเสร็จก็มารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ นี่เลยฮะ สวยมากนะครับคุณลูกค้า สีเนี่ยเป็นสีเดิมนะครับคุณลูกค้าสีเดิมบางทั้งคันเลยนะฮะ รถไม่เคยชนนะนะฮะคุณลูกค้านี่เลยครับบอกเลยว่าท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะฮะ ส่วนเรื่องราคาคุณลูกค้าอดใจรอสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลย ชมด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ นี่ครับคุณลูกค้าเงาฉ่ำๆเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะ เดี๋ยวลำดับต่อไปครับเรามารับชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นกระบะแคปด้วยนะคุณลูกค้าแคปเปิดได้ด้วยนะครับผมเป็นตัวสูงนะฮะตัวสูงจากโรงงานนะครับ Highlander นะครับ นี่เลยนะครับผม Highlander แท้นะครับผม ตรงมือจับก็จะมีมือ มือเปิดชุดมือเปิดนะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับผมนะครับตกแต่งมาให้แล้วคุณลูกค้านะครับ แผงประตูก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับผมนะครับสภาพดีนะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ คอนโซลนะครับ เงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับ มีเก๊ะบนด้วยนะครับมีเก๊ะบนให้แล้วก็มีเก๊ะล่างให้นะครับแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะโอ้โหสุดยอดนะครับ นี่เลยครับผมช่องอำนวยความสะดวกสบายนะครับผม นะครับโอเค สามารถ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะคุณลูกค้าเอาหัวชาร์จมาใส่ก็ชาร์จได้เลยนะครับเครื่องเสียงก็ใช้งานได้นะครับของเดิมจากศูนย์จากโรงงานเลยครับ นี่เลยนะครับผมคุณลูกค้า อึ๊บ โอเค นี่เลยครับเครื่องเสียงใช้งานได้ครบปกตินะครับภายในสวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ ภายในสวยๆแน่นๆเลยนะฮะเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับสภาพดีเลยนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดไม่มีย้วยนะครับผมนะฮะสภาพดีเลยนะฮะโอเค มาชม ด้านหลังกันต่อครับคุณลูกค้า ปึ๊บ อ่า ชมด้านหลังกันครับ ตอนนี้ผมเปิดแคปแล้วนะครับ คุณลูกค้านะครับ นี่เลยครับ เบาะแคปก็สภาพดีจัดเลยนะครับ คุณลูกค้ารถเนี่ยได้ความเดิมจริงนะฮะ นะฮะ และตัวนี้ ภายในภายในเนี่ยห้องโดยสารเขาค่อนข้างกว้างนะครับ คุณลูกค้านะครับ นั่งไม่อึดอัดนะครับ นี่เลยครับผม แคปเปิดได้ด้วยนะครับอำนวยความสะดวกสบายนะครับ คนที่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ เวลาจะลงก็สามารถ เปิดเปิดลงได้นะครับ โดยที่คนนั่งข้างหน้าไม่ต้องลงนะครับ นี่เลยครับผม สุดยอดนะฮะ ขออนุญาตปิดนะครับ ลมแรงไปนิดนึงนะครับ คุณลูกค้า ถ้ามีเสียงลมแทรกซ้อนเข้าไปต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าผมเองก็อยู่ที่ ที่โล่งแจ้งนะครับ นี่เลยครับผม สวยแน่นอนคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าจะได้ รถสภาพ เดิมๆนะครับ เดิมๆสภาพดีๆนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ สิบปี ยี่สิบปีเนี่ยไม่พังแน่นอนนะครับ คุณลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การดูแลของคุณลูกค้าเองนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าใช้อย่างเดียวไม่เคยเปิดดูฝากระโปรงนี่ก็จบเหมือนกันนะครับ คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำนะครับ สองวันสามวันดูทีก็ดีนะครับ คุณลูกค้า เช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องอย่างนี้ครับ นี่เลยครับ โอ้โห สวยจริงนะครับ คุณลูกค้า isuzu d-max สองพันสิบสาม นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ อ่ะ มาชม ฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับ นี่เลย สวยจังเลยครับ คุณลูกค้า สวยจังเลยนะครับ มาดูกันคุณลูกค้าท่านใด นะครับ ผมลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับ กับ Isuzu คันนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่า Isuzu แล้วนะครับ ผม โอ้โห ดีแน่นอนนะครับ เป็นรถตลาดนะครับ ผม คนไทยของเราก็อันดับต้นๆนี่ก็ Isuzu เนาะนะฮะ รองลงมาก็ ตีคู่กันมานะครับ อย่าเรียกว่าลองเลยตีคู่กันมาก็เป็นแบรนด์ของ Toyota นะครับผม นี่เลยนะครับผม แคปเปิดได้ สวยมากคุณลูกค้านะครับ นี่เลยครับผม โอ้โห ไปชมข้างในกันต่อครับ มาเลยครับ ข้างในสวยๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ คุณลูกค้าผมย้ำเลยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าดูหัวน็อตได้นะครับ ไม่มีการถอดนะครับ เดิมๆนะครับ รอยอาร์คจากศูนย์นี่ยังอยู่นะครับ เหลืองๆนี่ฮะคุณลูกค้านะครับ เดิมแน่นอนนะครับ คุณลูกค้าไว้ใจผมได้นะครับ โอเค ถ้ารถไม่ดีเนี่ยผมก็ไม่ซื้อเหมือนกันนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเปิด อ่า ข้างหน้านะครับ เปิดข้างหน้าเครื่องนะครับ ให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับ คุณลูกค้า เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์เงียบๆนะครับ คุณลูกค้า เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม นะครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ isuzu d-max hilander นะครับ ตัวสูงโรงงานนะครับผม นี่เลยครับ ดูช่วงล่างตรงหน้าเครื่องบ้างครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับคุณลูกค้าผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงครับ โอเค นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนจากศูนย์จากโรงงานนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผมเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับผม ห้องเครื่องสวยๆนะครับ เอ บี เอส นะครับกล่อง เอ บี เอส นะครับ คุณลูกค้าลองชมเครื่องได้ครับ เครื่องสวยมาก ภายในห้องเครื่องสวยมากนะครับคุณลูกค้า ไม่มีเยิ้มเลยนะฮะ แผ่นเพจครับ คานหน้าครับเดิมๆครับ โอ้โหสุดยอดมาก สุดยอดมากครับลำดับต่อไปขออนุญาตดึงที่วัดน้ำมันเครื่องครับ โอ้โห เครื่องดีเลยครับคุณลูกค้า สุดยอดสุดยอด ขออนุญาตปิดนะครับ โอเคครับ โอ้โหด้านหน้าหล่อๆครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟตัดหมอกนิดหนึ่ง อึ๊บ ไฟตัดหมอก น่าจะตัวนี้ เดี๋ยวนะฮะ อ่าไม่ใช่เดี๋ยวเราเปิดใหม่ครับ คือระบบไฟเนี่ยมันใช้งานได้ครบปกตินะครับคุณลูกค้า แล้วก็กระจกนะฮะ กระจก ก็ ขึ้นลงครบ นี่ครับคุณลูกค้า สามารถควบคุมได้ที่ฝั่งคนขับได้เลยนะครับ นี่เลยครับผม เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคุณลูกค้ากุญแจรีโมทด้วยนะฮะเนี่ย นะฮะ เนี่ยผมจะลองใช้งานให้ดู ครับ นี่ครับ ล็อกไปแล้วนะครับผม กุญแจรีโมทใช้งานได้ครบปกตินะครับผม นี่เลย คุณลูกค้าลองดูไฟหน้าครับ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ว้าว เท่มากคุณลูกค้า โอเคครับ นี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Isuzu D-Max Highlander นะครับ ตัวสูงจากโรงงานเลยนะครับ คุณลูกค้า ปี สองพันสิบสาม นะครับ มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวนะครับ รถบ้านแท้ ไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำมาก่อนนะครับ สภาพสวยมากๆเลยนะครับผม สีสันสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่องรอย ริ้วรอยการใช้งานเนี่ย มีแน่นอน มีเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับ รถพร้อมใช้งานได้เลย เอกสารครบพร้อมโอน พรบภาษีไม่ขาดนะครับ คุณลูกค้าสนใจนะครับ อยากจะมาทดลองดู หรือว่ามาทดลองขับได้เป็นหลายๆโลนะฮะ มาได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมาโคราชนะครับ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ด้วย ถึงหน้าบ้านหน้าเรือน และที่สำคัญผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ราคาคันนี้ผมจัดจำหน่าย ให้คุณลูกค้า ในราคา สองแสน เก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้า สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองกับรถยนต์ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถยนต์ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล isuzu d-max hilander นะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับ สนใจโทรเข้ามานะ คุณลูกค้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ หรือว่าจะ add LINE เข้ามานะครับ ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ isuzu d-max สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า วันนี้ผมโบนะครับ ต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป และก็คันต่อไปนะครับ ขออนุญาตเกริ่นๆนิดนึงนะครับ สัปดาห์หน้าจะมีจะมี Toyota เอ็กซ์ เอ เข้ามาแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของโบซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้ด้วยวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ